สวัสดีครับพี่น้องบางปูยั่งยืนทุกท่านครับวันนี้พามาที่วัดพุทธภาวนารามครับวันนี้เป็น อี พี ที่จะพูดถึงตามติดชีวิตสทท่านหนึ่งครับสทก็คือสมาชิกสภาเทศบาลวันนี้เป็นใคร ไปรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่าครับไป เอาละครับพี่น้องบางปูยั่งยืนทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านสทหรือสมาชิกสภาเทศบาลที่อยากจะพามารู้จักนะครับในการตามติดชีวิตสทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับสทคนสวยครับขออนุญาตแนะนำตัวเองสักนิดนึงแบบเป็นทางการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สทประภารัตน์แจ้งสุทธิมนต์นะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูค่ะ
อ่าก็ คงคุ้นหน้าคุ้นตากันครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของบางปูยั่งยืนก็คงจะต้องรู้จักท่านสทท่านนี้อยู่แล้วเพราะว่า อยู่แนวหน้าคอย ฝ่าฟันหลายๆเรื่องมาด้วยกันมาตลอดนะครับวันนี้เราจะได้รู้จักตัวตนเราจะได้รู้จักแนวความคิดวิสัยทัศน์แล้วก็ความ เป็นกันเองของท่านสทว่าเป็นคนอย่างไรขออนุญาตครับท่านประภารัตน์ แจ้งสุทธิมนต์นามสกุลนี้ ไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วก็คือว่า
เป็นมายังไง
นามสกุลเนี้ยเป็นใบเบิกทาง
อ่ะ
ให้พี่ได้เข้ามาทำงานการเมือง เนื่องจากว่าคุณพ่อพี่เนี่ยเป็นนักการเมืองเก่าเป็นกำนันเก่า
อ่า
แล้วท่านก็
เอ่ยน้ำได้ไหมครับเอ่ยน้ำ
ท่านสลายุทธแจ้งสุทธิมนต์ค่ะ
โอ้
ก็คือท่านเป็นกำนันเก่าแล้วท่านเสียไป
ครับ อืม
ตำแหน่งสุดท้ายที่ท่านเป็นก็คือ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู แต่ว่าทุกคนชาวบ้านเนี่ยจะรู้จักท่านในนามกำนันสลายุทธ
อืม อ๋อ
ทีนี้พอท่านเสียพี่ก็ ลงเลือกรับเลือกซ่อมแทนคุณพ่อ
อืม อืม
ทีนี้เพราะนามสกุลเนี้ยชาวบ้านก็เลยเปิดโอกาสให้พี่ได้เข้ามารับใช้
อืม
เพราะว่า รักคุณพ่อก็เลยเผื่อแผ่มาถึงพี่ด้วย
การันตี
ใช่ว่าแบบว่าคุณพ่อดีก็เชื่อได้ว่า
ลูกก็
น่าจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอะไรประมาณนี้
อ่า พูดแล้วขนลุกเลย เอาละครับหลังจากที่ เริ่มเข้าสู่เส้นทางถามจริงๆตอนนั้นน่ะตั้งใจไหม
ตั้งใจทำงานการเมืองเหรอคะไม่
หรือมันเป็นอุบัติเหตุ
ใช่
ของชีวิตเลยล่ะ
ใช่ มันเหมือนกับว่า
ฟ้าลิขิต
ถึงเวลาแล้วมันจะต้องเป็นเรา
อ๋อ
ไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนเลยแต่พอแต่พอได้มาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็รัก
ครับ อืม
เพราะว่า มันเหมือนมันเป็นความภูมิใจนะ
อืม
เราเห็นคนเดือดร้อนแล้วเราก็ได้ช่วยเขาแล้วเขาก็ เหมือนกับดีใจในสิ่งที่บางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของพี่เลยอ่ะ
อืม อืมอืม
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่พี่แค่ประสานงานเท่านั้นเองแต่ความรู้สึกที่ได้รับอ่ะมันมันมันดีแล้วเราก็ทำตรงนี้มาเรื่อยๆอ่ะ
อืม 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 กี่ปีแล้วครับ
ถ้าจะนับนี่แบบ
เหมือนจะไม่อยากตอบ
เหมือนจะไม่อยากตอบเพราะจริงๆแบบนานมากๆพี่เป็นสมาชิกตั้งแต่อายุยี่สิบแปดอะค่ะ ก็ <laughs> หลายอยู่หลายอยู่แต่ขอไม่บอกละกันว่ากี่สมัยแต่
อ่าถึงถึง สิบบวกแล้วกันนะ
อ่าสิบบวก
อืม
น่าจะน่าจะประมาณหลายสมัยมาก
หลายสมัย อ่าพอหลังจากนั้นพอได้ก้าวเข้ามาอยู่ในเส้นทางแล้วเนี่ยอ่าได้สัมผัสชีวิตของการเป็นนักการเมืองเต็มตัว
อือฮึ
แล้วรู้สึกชอบแล้วด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ย่านบางปูของของที่ที่พี่พาอยู่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เป็นยังไง
เอ่อพี่เป็นสมาชิกสภาเขตหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
เนื้อที่ที่พี่ต้องดูแลเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ ไทยบ้านใหม่เลยหลักๆคือแปดหมู่แล้วก็จะมีบางปูใหม่อีกสองหมู่
อืมอืม ครับ อืม
จุดที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยคือวัดพุทธภาวนารามซึ่งอยู่ในหมู่สามไทยบ้านใหม่
อ๋อ อืม
แล้วจากที่นี่ไปถึงบ้านพี่เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณ ห้านาทีก็ถึงละเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็คือพี่ก็จะใกล้ชิดกับที่วัดแล้วก็ใกล้ชิดกับคนในหมู่สาม
อืม อืม
เพราะว่าพี่ก็เกิดที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะดูแลที่นี่เป็นหลักถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะขอพูดถึงที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยน้ำท่วม
อืม อืม
เวลาจะไปโรงเรียนทีนึงก็จะต้องแบบว่าลำบากมาก
ฝ่าฟันกันออกไป
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยทุกอย่างใน
อืม
เขตบางปูใหม่ท้ายบ้านใหม่เนี่ยถือว่า ระบบสาธารณูปโภคเนี่ยเต็มพื้นที่ละเต็มสูบละคือไม่มีอะไรที่
ครับ ไม่มี
มันอาจจะมีบางจุดที่แบบเวลาฝนตกแล้วมันน้ำระบายรอระบาย
อืม
มันก็อาจจะท่วม
อืม
แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆไหลไปแต่ว่าจะท่วมแบบเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
มัน เหลือน้อยละแทบจะไม่มีละ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกว่าไฟน้ำแล้วก็ ถนนค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบละ
อืม อืมอืม
สิ่งสำคัญคือตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องระบบความเข้าใจ
อืม
การสื่อสารเขาอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารว่าแบบเราจะพัฒนาไปในทางไหนบ้าง
อืม อืม
สื่อสารกับเทศบาลนะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความปลอดภัยที่เขาจะได้รับละเพราะว่า
อืม
ความพื้นฐานน่ะประโยชน์พื้นฐานนี่เขาคิดว่าเขาได้รับเต็มหมดแล้วตอนนี้เริ่มจะมีแบบว่ากล้องวงจรปิด
อืม ได้รับแล้วอืม อืม
เอ่ออะไรที่มันควรจะปรับปรุงเขาก็อยากจะได้ใหม่อะไรแบบเนี้ย
อืม เป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ การสื่อสารให้มันเข้าใจตรงกันมากกว่า
อืม
ตอนนี้ค่ะ
ก็คือก็บอกว่าน้ำไฟถนน
พร้อม
เรื่องนี้เป็นพื้นฐานที่ตลอดระยะเวลา
ใช่
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เริ่ม
ทำมาตลอด
ปูพื้นฐานเต็มแล้ว
ตอนนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งแล้ว
ใช่
ที่จะต้องทำให้ยังให้ยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามารู้จัก เทศบาล
ใช่รู้จัก สมาชิกทุกท่าน
อืมอืมว่าว่าทำงานกันอย่างไรแล้วจะสื่อสารกันอย่างไรไม่ไม่สเปะสปะ
ใช่ ใช่เข้าใจตรงกันเนาะอืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ อืม แล้วตอนนี้สิ่งที่สำคัญ พี่พูดคล้ายๆอาเปรมเลย
อ่า
คือของพวกเนี้ย ข้าวของเนี่ยมีอยู่แล้วมีหมดแล้วแต่เหลือแค่ทำความเข้าใจยังไงให้ตรงกัน
ใช่ ใช่อันไหนทำได้ทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็จะต้องอธิบายหนึ่งสองสามสี่ว่าทำไมเพราะอะไรทำไมถึงทำไม่ได้
อืม ถูกต้อง อืม อืมแล้วก็แล้วก็เรื่องกล้องวงจรปิดคือความปลอดภัย
ใช
ความปลอดภัยของชีวิตเขาปัจจุบันพอเปลี่ยนจากสังคม
่
ที่เมื่อก่อนที่แบบ
น้ำ
บ้านบางๆยังไม่หนาแน่น
อืมอืมอืม
ปัจจุบันหนาแน่นแล้ว
ใช่
ความปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ใช่สิ่งสำคัญเลย
อืม แล้วลูกหลานก็เต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเคขอย้อนกลับมาที่มุมของนามสกุลแจ้งสุทธิมนต์
อือฮึ
เหมือนจะมีอีกท่านหนึ่ง
อือฮึ
ใครฮะ ที่กำลังอยู่ในช่วงของการ เอ่อเดินเดินเกมในการดูแลเรื่องของประชาชนนี้ด้วยเช่นกัน
อือฮึ อือฮึ น้องชายพี่ค่ะ
ครับท่านชื่อ
ก็คือผู้ใหญ่ณัฐวุฒิค่ะแจ้งสุทธิมนต์ก็
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่เพิ่งเป็นมาไม่นานมานี้เอง
อืม
ก็การที่มีน้องเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ถามว่า ก็ด้วยด้วยด้วยนามสกุลด้วยที่ทุกวันนี้เขาก็ยังให้ความ
อืม ไว้วางใจ
ไว้วางใจเวลาเดินหาเสียงเนี่ยจำคุณพ่อได้แล้วก็
อืม
รักคุณพ่อก็เลยเผื่อแผ่มาถึงพี่สาวแล้วก็น้องชายในที่สุดนะคะแล้ว
อืม อืม แล้วการแล้วการแล้วการที่ต้องต้องอยู่ในพื้นที่อ่าด้วยด้วยนามสกุลนี้สองคนในสองตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
มันดีกว่า ดีกว่าไหมลำบากใจไหม
ไม่มีความลำบากใจเลยแต่ว่า
อืม
มันก็เหมือนเป็นการกดดันนิดนึงว่าเราจะทำยังไงให้เราได้เป็นที่รักเหมือนที่คุณพ่อได้รับ
อืม อืม
เราจะทำยังไง
อืม อืม
ให้แบบว่าเวลาทำงานแล้วมีคนกล่าวถึงเราว่าแบบเออดีเหมือนคุณพ่อเลยเนาะอะไรไม่เสียใจเลยที่แบบว่าเลือกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วทุกวันนี้เนี่ยการที่น้องเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็เป็นผลดีเพราะว่าพี่ก็เหนื่อยน้อยลง
อืม
หมายถึงว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็จะส่ง
อืม
มาให้พี่ช่วยกันหมายถึงว่าเขาก็บอกพี่พี่ก็เป็นคนประสานงานให้กับเทศบาล
ช่วยกัน support เพราะใน moment ของการเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมีกรอบหน้าที่ของเขา
ค่ะ ใช่
ในมุมของสมาชิกสภาเทศบาลก็มีกรอบหน้าที่ของเขา
อือฮึ
ถ้าสองกรอบนี้สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้
ใช่ ไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันมันก็จะดีเร็ว
อืม อืมดีต่อชาวบ้าน
ใช่
อืมอ่ะและเสร็จแล้วครับด้วยความที่เมื่อกี้พี่พาพูดว่าในพื้นที่หมู่สาม
ค่ะ
คือมีประเด็นหนึ่งที่พี่น้องบางปูยั่งยืนถามกันมาเหลือเกินเรื่องของสะพานข้ามคลอง
ค่ะ
เรียกว่าสะพานซอยตากบเนี่ย
ใช่ค่ะ สะพานข้ามคลองเนี่ยมีมานานละ
ครับ
ปัญปัญหาตอนนี้ก็คืออย่างแรกเลยคือสูง แล้วก็ไม่มีทางสำหรับคนเดิน
อืม สูงและแคบ
สูงและแคบแล้วมอเตอร์ไซค์อีกไหนจะรถไหนจะมอเตอร์ไซค์อีก
อือฮึ
เวลาแบบว่ามันสูงเนี่ยเวลาเราขึ้นมันก็ลำบากนะสำหรับคน
อืม
ที่แบบ
ใช่ และยิ่งถ้าใครที่ขับเกียร์กระปุก
เกียร์เออนั่นเนี่ยลำบากมาก <laughs> มันจะถอยลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะได้สะพานใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าที่ซึ่งเป็นสะพาน อ่าหกเมตรแล้วก็มีทางข้างๆไว้สำหรับเดินทางเท้าก็ปลอดภัยในการสัญจรไปมา
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องขึ้นเลน
ใช่ ถูกปกติ
แต่ว่ามันก็จะกว้างขึ้นไง
ด้วยความที่หมู่สามนี่ประชากรทั้งประชากร
ค่ะ แฝง
แฝงและประชากรหลัก
ใช่
มีอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก
ใช่
เช้าเช้านี่บอกได้เลยว่า
อือฮึ แออัด
หูช้างนี่
หลุดแบบพับไปเลยอ่ะพับไปเลย
<laughs> อืมก็เลยก็เลยเป็นที่มาของการไป ไปเข้าชื่อ ในการที่จะ
ไม่เข้าชื่อมันเป็นแบบนี้คือสะพานเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนแรกเนี่ยเรามีความต้องการที่เราอยากจะได้สะพานแบบว่าปกติมันสูงใช่ไหมเราก็อยากจะได้ราบๆแต่ทีนี้พอเราทำแบบไปกรมชลเขาบอกว่า
อืม อ๋อ อ่าฮะ ไม่โอเค
ไม่ไม่โอเคเราจะต้องสูงจากระดับน้ำทะเลนู่นนี่นั่น
ไม่ได้
จะได้แบบเดิมอีกก็ไม่เอาไงเพราะว่าแบบเดิมเราจะเอาไปทำไมอ่ะถูกปะมันมันก็ไม่ตอบโจทย์เราไม่ตอบโจทย์ชาวบ้านซึ่งเขาไม่ได้อยากได้แบบนั้น
อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของการไปเข้าชื่อ
อ่าฮะ
เข้าชื่อเพื่อที่จะส่งรายชื่อเนี่ยว่าเราไม่เห็นด้วยกับการสร้างสะพานซึ่งคุณจะเทศบาลจะสร้างให้คุณใหม่แต่ว่ามันเป็นแบบเดิมอีก
อืมอืมอืม
เราอยากได้แบบลาดเหมือนเหมือนยูซ่าเหมือนยูซ่าเหมือนโครงการสี่แบบเนี้ยเราอยากได้แบบนั้น
เมืองอ่าอ่าอ่าใช่ใช่ อ่าอ๋อ อ่า
ก็เป็นที่มาในการเข้าชื่อเพื่อไปร้องเรียน
แล้วได้แล้วแล้วเป็นไงเป็นไงสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือ ได้เรียบร้อย
ยอม
ได้แบบยอมยอมให้เป็นแบบทำเหมือนแบบตรงนั้นเห็นปะพลังประชาชน
อืมอืม อ่า
<laughs> สามารถทีนี้ปัญหาตอนนี้ที่มันยังช้าอยู่เพราะว่าติดแนวประปา
อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ แบบเกี่ยวกับอะไรละแบบนี่คือผ่านหมดละเกี่ยวกับ
อืม อืม
แนวประปาซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ อืมอืมอืม
ในการที่เราจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในหนึ่งถนนเนี่ยมันไม่ได้มีผู้ดูแลเพียงเทศบาลอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่เราต้องไปขออนุญาตด้วย
มีทั้งประปา มีทั้งไฟฟ้า มีทั้ง่อะไรอีกอ่ะ
ใช มันอาจจะล่าช้าเนาะก็อยากจะให้แบบภายในปีนี้แหละน่าจะเห็น
ใช่ใช่ใช่ เห็นเนื้อเห็นหนัง
น่าจะเห็นเห็นละเห็นแล้วว่ามันมีอะไร
อืม
ชัดเจนขึ้น
แล้วก็มาทำความเข้าใจพูดคุยกับพี่น้องในชุมชนทั้งแถบอีกว่า
ใช่ ใช่
เราอาจจะต้องมีการปรับแนวหน่อยให้ให้ให้จากที่วันนี้แคบอยู่อาจจะต้องกระเถิบให้มันขยาย
เบี่ยง อือฮึ อือฮึ
จะได้รถสะดวกขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืมเมื่อกี้เราพูดถึงสะพานข้ามคลองเคลียร์ประเด็นนี้ชัดเจนอีกไม่นานสะพานจะ
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เรียบและไม่ต้องปีนขึ้นไปอีกแล้ว
อือฮึ ใช่ใช่
นะครับต่อไปพูดถึงระบบไฟส่องสว่างของในพื้นที่นี้หน่อยครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นยังไง
อยากจะบอกว่าถ้าถนนเส้นเมนเนี่ยมันมีไฟปกติอยู่ละ
อ่าฮะ
ก็ติดไฟตามธรรมดาแบบเหมือนทั่วไปทุกซอยเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในชุมชนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแออัด
อืมอืม
ทีนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะออกไปทีนึงอ่ะเขาก็จะต้องเหมือนไปถนนเส้นเมน
อ่าฮะ
ถึงจะไปเส้นหลักได้นึกออกปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรก็จะต้องออกเส้นเมนทีนี้ ตอบ
ออกตอนตีสี่ตีห้ามันก็ยังมืดอยู่ใช่ไหม
เออมันมันก็ดูลำบากไงทีนี้เขาก็เลยทำเป็นทางถถนนทางเท้าเหรออ่าทางเท้าเชื่อมระหว่างซอยเมื่อกี้ที่พาโยไปเห็นปะ
อืม อืม อืมอืม อ๋อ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 
มันก็เป็นทางเท้าเชื่อมระหว่างซอยหนึ่งไปซอยสองไปซอยสาม
อืม อืมทางลัด
ใช่เออทางลัดแทนที่คุณจะไปเดิน
อืม
แบบขับไปเส้นเมนคุณก็สามารถ
เส้นเมน ลัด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 
ลัดลัดลัดแล้วคุณก็ไปถึง
อืม ซอยหลักได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องอ้อม
ซอยหลักได้เหมือนกัน ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยไปทางลัดเนี่ย มันก็สะดวกมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้จริงแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือมันมืดมาก
อืม อืม
เวลาคนไปขายของตอนตีสี่ตีห้าหรือว่ากลับจากทำงานแล้วอยู่ในโซนที่จะต้องผ่านทางเท้าเนี่ย
อืม
ก็ลำบากในการสัญจรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ตอนนี้ชาวบ้านต้องการก็คือไฟโซลาร์เซลล์
อืม อืม
ซึ่ง เราก็พยายามอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็มีการแบบว่ามาทดลองดูก่อนว่าโซลาร์เซลล์ที่เรานำมาติดเนี่ยมัน
อืม
มันมันครอบคลุมไหมมันส่องสว่างไหมมีการทดสอบ
อืม อืม
มีติดไว้บ้างแล้วค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจไหมใช
ชอบไหมอืม่
ทีนี้
แล้วชาวบ้านชอบไหม
ถ้า ชอบเพราะว่ามันไม่ต้องแบบเดินสายอะไรแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนมาขโมยอะไรหรือเปล่านึกออกไหม
อืมอืมไม่ยุ่งยากอืมอืม ใช่
มันใช้พลังงานแสงประหยัดด้วยแล้วก็
ครับ
เข้ากับยุคสมัยนี้ปัจจุบัน
อืมเพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนนะพี่นะ
ใช่
เวลาแดดมันลงมาก็เป็นประโยชน์อะขอให้เป็นประโยชน์หน่อยเถอะนะอืมแดดที่เป็นประโยชน์
ใช่ใช่ ก็คือทดสอบแล้วหนึ่งต้นถ้าสวัสดีเราก็จะทยอยทยอยติดทุกซอยทีนี้ก็จะสบายละ
อ่ะ อ่ะ ทุกซอยแล้วก็ทุกทางลัด
ทางเท้าอ่าใช่ที่มี
ทางลัดที่มี
ใช่อืม
อืม อ่ะ ประเด็นต่อไปก็คือ ความน้อยอกน้อยใจของชาวบ้านที่พูดถึงทางจักรยานจากเคหะมาถึงสินสมบูรณ์ ฉันเป็นอะไรทำไมฉันถึงไม่มีทางจักรยานกับเขา
อ๋อคนตากบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าทางจักรยานตอนนี้ที่เห็นทำอยู่อะโยเห็นไหมเขาเริ่มทำละมันก็ทำตั้งแต่สินสมบูรณ์เนี่ยไปเชื่อมจุดที่มีอยู่เดิมก็คือเคหะ
ครับ อ่าอ่า
แต่ทำไมคนตากบทำไมถึงไม่มีทางจักรยานเลยทั้งๆที่เขาก็อยู่หมู่สามเหมือนสินสมบูรณ์
อ่า อ่าอ่า
ก็จะได้รับคำถาม
อ่า
ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าจุดเริ่มต้นของบางปูเนี่ย เริ่มจากสินสมบูรณ์ไป
อืม
ไปข้างหน้า
อืมอืมอืม
แต่ว่าตากบเนี่ยอยู่ก่อนหน้าสินสมบูรณ์เป็นของเทศบาลนครไม่ใช่ของบางปูค่ะ
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำแต่ว่าเชื่อว่าในวันข้างหน้าเนี่ยทางเทศบาลนครเนี่ยเขาก็จะทำเชื่อมา
เขาก็ต้องทำมาอืม
ให้มาประจบตรงนี้
อืม
ซึ่งเราอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะเราคืออยู่ท้าย
อืมอืมอืมเพราะเขามีจุดตัดสำคัญคือถนนแพร่กษาป่ะ
ของ พื้นที่ ใช่เขาเขามาเขามาเขามาเรื่อยๆแล้วเขาเริ่มทยอยทยอยทำมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าตากบเนี่ยอาจจะอยู่
มันก็เลยอยู่ตรงนั้น อืม อืมอืมอืม
จุดสุดท้าย
ตรงกลางอืมอืม
อ่ะอยู่อยู่จุดสุดท้ายแนวแนวสุดท้ายของเขาก็อาจจะต้องรอนิดนึง
อืมอืม อืม รอนิดนึง
แต่สินสมบูรณ์นี่คือจุดเริ่มต้นของบางปูนึกออกปะก็เลยทำไปอ่ะ
อ่ะของบางปูเพื่อไป ที่ปลายทางคือเคหะ
ใช่ใช่ยาวไปเลยยาวไปเลยถึงตำลุเลย
ต่อจากเคหะยาวเลยทีนี้ รออีกนิดนึง
รออีกนิดนึง
นานไหม
ก็ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเทศบาลนครนะคะไม่ต้องมาถามพี่พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าของสินสมบูรณ์ไปเนี่ยอันเนี้ยเริ่มละ
เออเออเนี่ยถามว่าเนี่ย เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วตอนนี้ทำอยู่ค่ะก็
อ๋อ อ่ะบอกให้ชาวบ้านสบายใจได้ว่าจากสินสมบูรณ์เนี่ยไปถึงเคหะเนี่ยทำแล้วนะ
ใช่ตอนนี้ก็ทำอยู่ ทำอยู่ทำแล้วทำแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรักษาเนาะ
อืม อืม
เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์เนาะแล้วมันก็เป็นการเติมออกซิเจนด้วยให้กับ
อืม ย้ำอีกครั้งว่ามันคือทางจักรยานนะจ๊ะ
ใช่ไม่ใช่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขับนะคะ
ครับ
ยังไงฝาก
อ่าโอเคอ้อโอเคเรื่องทางจักรยานเคลียร์อีกหนึ่งประเด็น
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้พูดถึงหน่อยครับสะพานข้ามคลองเป็นสะพานไม้หลังแฟลตเคหะ
อือฮึ อือฮึ
ที่เพิ่งจะทำเสร็จไป
ทำใช่ไหม
มันเป็นยังไง
สะพานสะพานอันนั้นเดิมเป็นสะพานไม้
อืมฮึ
ก็เราทำสะพานมันมันมีอยู่นานแล้วเหมือนกันนะสะพานเนี้ยแต่ว่ามันเป็นสะพานไม้ซึ่งเราทำใหม่เราก็อยากจะให้คงสภาพเดิมเพราะว่าจริงๆเนี่ยเคหะเนี่ยมีสะพานข้ามอยู่แล้ว
อืม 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 ใช่ใช่
ข้ามคลองอยู่แล้วโดยที่รถยนต์
ใช่ ข้ามได้
ข้ามได้
ปกติ
ใช่ทีนี้ตรงเนี้ยเป็นสะพานสำหรับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เด็กเวลามาโรงเรียน
อืม
ไปกับ
บ้านของหลวงปราณีนวบุตร
ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะเราก็ไม่อยากให้เด็กอ่ะต้องไปข้ามสะพานเมนนึกออกปะ
อืม แล้วก็อ้อมมาเข้าอืม
ใช่ อันนี้ก็คือก็จะสะดวกสบายกว่าเราก็ไปทำไปซ่อมแต่ว่าเรายังคงให้เป็นสะพานไม้เหมือนเดิม
อืม อืม ยังคงความคลาสสิกไว้
ใช่ซึ่งชาวบ้านเขาก็ happy มากที่มันยังเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ลูกหลานเวลาข้ามไปโรงเรียนเราจะต้องฝ่าไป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 แบบไปเผชิญกับรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อันตรายเนาะ
อืม มีเสียงเบาๆว่าทำไมไม่ทำให้มันรถใหญ่ข้ามได้ล่ะ
ไม่มันมีอยู่แล้วจะไปทำทำไมล่ะใช่ปะล่ะมันก็
อ๋ออืม ก็ วัตถุประสงค์ไม่ได้ไม่ไม่ได้จะทำอย่างนั้น
ไม่ได้อยากใช่
อยากให้ช่วยช่วยว่าบรรเทาพื้นที่หลังแฟลตเพราะว่ามันมันไม่มีทางเชื่อมตรงใช่ไหมมันต้องไปอ้อมเพื่อที่จะมาเข้ามีทางเนี้ยใช้มอเตอร์ไซค์สัญจรเข้าได้เลยอืมโอเคเคลียร์อยากจะรู้ครับว่าในช่วงเวลาหลายสิบปี
ใช่ อือฮึ อ่ะฮะคนเยอะ ตรงเลย ใช่ใช่
<laughs> พี่มีเคล็ดลับอะไรในการที่จะจูงใจดูแลแล้วก็ มัดใจ
อือฮึ
ชาวบ้านให้อยู่กับเรารักเรา
อ่าฮะ ในส่วนแรกเลยในในพี่มองในมุมพี่ก่อนนะคือพี่อ่ะเป็นคนแบบ มีคนเคยบอกว่าเวลามามีปัญหาอะไรหรือว่าโทรหาสททีไรเนี่ยสทจะบอกว่าได้ได้ทุกครั้ง คือเขาจะบอกว่าโทรหาสทเลยเพราะว่าสทไม่เคยปฏิเสธ
อืม
แต่ว่าในการที่ได้ทุกครั้งของพี่มันก็จริงนะเพราะว่าเวลามีใครมีปัญหาอะไรพี่ก็จะบอกว่าได้ค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะพี่ก็ค่อยมาคิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่เขามีปัญหาเนี่ยมันได้หรือมันไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยโยนึกออกปะเวลาโยมีปัญหาพี่บอกว่าได้โยบวกในใจโยแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบ
นึกออก อ่า อืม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  เออ
ทำไมได้แบบโอ๊ยทำไมเขาไม่คิดอะไรเลยวะทำไมได้เลยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่โยขอพี่อาจจะทำให้โยไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยพี่ได้กลับไปทำการบ้านไง
เออ อ่า
ว่ามันไม่ได้เพราะอะไรพี่ก็จะอธิบายให้โยเข้าใจว่ามันเพราะอะไรแต่อย่างน้อยอ่ะโยบวก
ไม่ได้เพราะอะไร อืม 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 ได้ใจไปแล้ว
อ่าโยได้ใจพี่ไปละโยบวกในใจไปละนึกออกปะเออแบบนี้แต่ว่าอะไรที่ทำได้พี่ก็จะพยายามแบบทำให้มัน
อืมอืม เออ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 ดีดี
รวดเร็วทันใจเขาซึ่งมันก็บวกบวกไปอีก
อืม อืม อ่า
อ่าแบบนี้แล้วด้วย
โอเค อันนี้ อ่ะ
จะว่าเรื่องเมื่อกี้โยพูดถึงเรื่องนามสกุลพี่
อ่าอ่า
พี่จะบอกว่ามันง่ายหรือมันมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
เออ
อย่างน้อยเรามีนามสกุลเนี้ยมันเป็นใบเบิกทางนึกออกปะ
เออฮะ อ่าอ่า
อย่างน้อยพอเป็นนามสกุลเนี้ยบางทีเขายังไม่เห็นเราเลยเขาก็รู้สึกว่าแบบมันผ่านไปแล้วล่ะ
อืม อุ่นใจ
อุ่นใจมันคือมันมันเป็นแบบข้อหนึ่งติ๊กถูกละ
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้พอมาเจอตัวด้วยนิสัยแบบ
อืม
เข้าถึงนู่นนี่นั่นเขาก็ยิ่งโอเค
อืมอืมอืม โผกอดกันเลยล่ะ
เออถูกมันก็แบบ <laughs> ง่ายไง
อ่าฮะ
จะบอกว่าไม่ไม่มีไม่ไม่ส่งผลนามสกุลก็ไม่ใช่ซะทีเดียว
อืม อืม
ดีเลยล่ะ
แต่กลายเป็นผลดีไป
ผลดี
อืมแล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าฮะเราจะได้ลงมาเอ่อรับเลือกกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อือฮึ โยหมายถึงเลือกตั้งในสมัยหน้าเหรอ
ใช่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 
อือฮึ
คิดไว้ว่าไงฮะคิดไว้ว่าไงในส่วนของแนวทางการดูแลพื้นที่ในเขตพี่ดูเขตหนึ่งถูกไหม
อือฮึ ใช่
พี่มองมองมองเกมนี้ว่าไงบ้างครับที่อยากจะทำในสมัยหน้านะไม่พูดสมัยนี้แล้วพูดถึงสมัยหน้าเลย
อ่าฮะ ในการเลือกตั้งทุกครั้งนะ
อืม
ไม่มีครั้งไหนเลยต้องบอกแบบนี้ว่ามันง่าย
อืม
ไม่มีคำว่าง่าย
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้นึกออกไหมเข้าคูหากาเบอร์อะไรเราไม่ทราบ
อืม ใช่
แต่พี่ก็เชื่อมั่นว่า
อืม
ใน การนำทีมของท่านนายกธีรพลชุนเจริญแล้วก็ภายใต้บางปูยั่งยืนเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มันเป็นใบเบิกทางที่ดีเรามีผู้นำที่ดีมีวิสัยทัศน์เราเป็นลูกทีมเราก็อุ่นใจ
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วสำหรับที่โยถามว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับพื้นที่ในเขตหนึ่งที่พี่ดูแล
อืม
อย่างที่พี่บอกว่าระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยมันครบ
อืม
สมบูรณ์ละมันอาจจะมีบางจุดที่อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขนิดๆหน่อยๆ
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะทำก็คือเหมือนกับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้น
อืม
ในเรื่องของระบบความปลอดภัยการเข้าถึงการสื่อสารประมาณนี้แล้วก็เอ่ออยากจะพัฒนาอาชีพเพราะว่าในชุมชนเนี่ยตอนนี้ผู้สูงอายุเยอะนะอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรนึกออกไหมก็อาจจะมีการแบบพัฒนาโดยโดยการที่เขาให้มีรายได้
อืม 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 อืมอืม อืม
ตั้งกลุ่มขึ้นมาอะไรแบบส่งเสริมเขา
ส่งเสริมพวกเขา
อย่างเยาวชนก็อาจจะมีการจัดตั้งทีมเดี๋ยวนี้เรามี
อืม
ซี Complex
อืม
มีสนามกีฬามี
อืมศูนย์กีฬา
ศูนย์กีฬาแล้วเราก็มีการแข่งขันอะไรเรื่อยๆเนี่ยพี่ก็อาจจะตั้งทีมไปแข่งขันในนามของทีมเราอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อืม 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 มีเวทีอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวแค่ว่าขาด
เนาะ
ผู้แสดง
ใช่แล้วก็อาจจะตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่อยากจะบอกว่านอกจากตัวพี่แล้วที่แบบ
อืม ครับ
เหมือน จะบอกว่าคนถึงแบบรักพี่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญเลยคือทีมงานของพี่
อืม
ทีมงานที่อยู่กับพี่มาแบบสิบปีบวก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 ซึ่งวันนี้เขาก็ยังอยู่กับพี่โดยที่แบบ
อืม
เขาก็เหมือนช่วยงานทุกอย่างแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะรู้เลย
อืม
ว่าคนนี้คนนี้คนนี้ทำงานให้สอทอนะเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาไม่เจอพี่เขาเจอทีมงานพี่
อืม อืม แจ้งไว้
เขาก็แจ้งได้แล้วทีมงานเนี่ยก็ส่งมาให้พี่แล้วพี่ก็ประสานงานกับทางเทศบาล
อืม แล้วพี่ก็ตอบว่า
ได้ค่ะพี่ก็จะได้ค่ะตลอดนึกออกปะ
ได้ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในเนี้ยเลยแบบ
เออดี
ค่อนข้างจะรวดเร็ว
อืม
ไว
อืม
อืม
ก็ผู้นำดี
ผู้นำดีนอกจากมี ผู้นำดีแล้วผู้ใหญ่บ้านก็นะเออไหนไหนก็ไหนไหนแล้วนะอ้าวมันก็
<laughs> อ่า โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ะฮะ
ร้านตาปูแนะนำที่พี่พาจะแนะนำ
อ่ะฮะ โหจะบอกว่าชุมชนวัดพุทธเนี่ยนะ
อือฮึ
ร้านเยอะมากๆอยากจะให้ถ้าใครมีเวลาเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ลองมาเดินช่วงเช้าช่วงเย็น
อืม อืม อืม
คือมันจะมีร้านอร่อยอร่อยแบบถ้าจะให้พูดเนี่ย
อืม อืมเยอะ
เยอะมาก
อืม แต่ตั้งแต่ลงสะพานมาเนี่ย
เยอะมาก นั่นแหละ
ร้านอาหาร
เลือกถูกเลือกได้เลยว่าจะเข้าร้านไหนมีเยอะมาก
เลย อ่ะเลือกสักร้านหนึ่งที่
ร้านที่แบบว่าอันนี้ใช่ไหมก็ร้านยำ
อ่าร้าน อืม
ร้านยำแม่แก้ว
ชื่อร้านแม่แก้ว
ร้านยำแม่แก้ว
ร้านยำแม่แก้ว
ใช่ร้านยำแม่แก้วเนี่ยคือแบบ มีคน
อืม
รอคิว
อืม
มีคนซื้อเยอะแยะ
อืม
แล้วก็แซ่บมากแบบคือได้ทานไปแล้วนี่แบบว่าไม่ต้องปรุงเลย
อืม อืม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 
ดี
มีอีกหลายร้านแหละ
มีอะไรอะไร
แล้ว
เครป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 ก็ดีใช่เครปเนี่ย
เครปอีกของหวานอีก อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่หน้าทางเข้าวัดพุทธเลยค่ะ
ตรงเข้ามา
ตรงเข้ามา
มันจะเลี้ยวซ้ายนิดนึง
ซ้าย
แล้วก็ตรงเข้าวัด
ใช่แล้วก็อยู่ซ้ายมือ
มองซ้ายมือไว้
ใช่ก็จะมีร้านเครปอร่อย
อร่อยอันนี้
อยากจะแนะนำใช่ใช่ขายทั้งวันเลยขายทั้งวัน
ชิมแล้วอร่อย ไส้เยอะ อืม เอาละ ร้านตาปูแนะนำสองร้านนะครับในซอยวัดพุทธ
ใช่ ใช่
นะใครที่ผ่านเข้ามาในโซนย่านนี้ก็ ลองมาร้านยำแม่แก้วกับ ร้านเครป
ร้านโจ๊กพี่อีทด้วยก็ดี
ร้านโจ๊กพี่อีทร้านโจ๊กพี่อีทอยู่ตรงข้าม
ใช่อยู่เยื้องๆใช
อ่ยู่ตรงข้ามแม่แก้วอีก
ใช่
หาร้านโจ๊กเจอก็หาร้านยำแม่แก้วเจอ
ใช่มันอยู่ตรงข้ามกันเลย
อืม ครับก็
อยากให้แนะนำ
ทั้งหมดนี้คือของดีของอร่อยพูดอย่างนี้ดีกว่า อร่อยทั้งซอยอ่ะ
ใช่
นะครับเป็นอีกซอยหนึ่งที่ตอนเช้านี่มีคนเยอะแล้วก็ซื้อของกินเยอะมากอันนี้ยืนยัน confirm เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสทมากที่สละเวลามาพูดคุยทำความรู้จักให้พี่น้องบางปูยั่งยืนได้รู้จักตัวตนนะครับรู้จักแนวทางวิธีการทำงานก็ถือว่าครบนะแล้วก็
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ
ครบเครื่องคนหนึ่งเลยทีเดียว ขออวยพรให้รอบหน้า
ค่ะ
ทะลุเป้าไปเลยนะครับก็วันนี้นะครับรายการตาปู
ได้เลยได้เลย
Talk by บางปูยั่งยืน อี พี นี้เป็น อี พี ตามติดชีวิตสทนะครับก็ อยากจะขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม ซี นะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตนะครับน้ำวุ้นใบเตยนะครับ TikTok จอยมังกรนะครับเจ้าดังแล้วก็อีก
อือฮึ
ไอ ยู Cosmetic Thailand
อือฮึ
เข้าไป search ค้นหา ไอ ยู Cosmetic Thailand ใช้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ search ดูนะคะ
ครับผมเข้าไปลองดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่สปอนเซอร์ผู้ใจดีก็ยังเปิดรับกันอยู่แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับดูเสร็จแล้วเราเข้าใจความเป็นตัวตนของสทแล้วก็แชร์กันออกไปให้ทุกคนที่เขายังไม่รู้จักได้รู้จักกันวันนี้ตาปู
ค่ะ
Talk by บางปูยั่งยืนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับขอบคุณท่านสทอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนบางปูยั่งยืนทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ